โค้งสุดท้ายก่อนเปิดตัวกับปิกอัพโมเดลใหม่จากค่ายมิตซูบิชิ หลังมีการประกาศวันเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย วันที่ 26 กรกฎาคมนี้ ช่วงนี้ All New Triton ยังคงทดสอบอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับภาพล่าสุด ถูกจับได้ขณะจอดพักการทดสอบแถวเขาใหญ่ ซึ่งตัวรถมีการปกปิดอำพรางไว้อย่างเดิม ต้องขอบคุณเจ้าของภาพที่อนุญาตให้เรานำภาพมาแชร์ต่อได้ All New Mitsubishi Triton ความหวังครั้งใหม่ของบริษัทที่จะแย่งชิงพื้นที่ในตลาดได้มากขึ้น โดยเฉพาะการมาของ Next Gen Ford Ranger ถือว่าสร้างมาตรฐานใหม่ให้วงการปิกอัพอีกครั้ง นั่นจึงเป็นเรื่องท้าทายของ Mitsubishi จะมีการชูจุดเด่นเหนือคู่แข่งได้อย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าตลาดปิกอัพในเมืองไทยนั้น Mitsubishi จะตามหลัง Ford ในด้านยอดขาย จากภาพรถทดสอบล่าสุด พบว่าตัวรถมีการติดตั้งล้ออลลอยลวดลายใหม่ น่าจะมีขนาดประมาณ 16-17 นิ้ว ซึ่งในเกรดต่ำอาจได้ล้อลายนี้ ส่วนเกรดบนจะเป็นคนละลายและมีขนาดใหญ่กว่า ปีกกันชนท้ายมีการยกสันให้สูงขึ้น ภายในน่าจะมีการติดตั้งชุดตรวจจับวัตถุด้านหลังเช่นเดิม ใช้ในการทำงานของระบบ Blind Spot และแจ้งเตือนการชนด้านหลังเป็นต้น สำหรับงานดีไซน์ภายนอกพอจะคาดเดาได้แล้ว ซึ่งจะไม่ต่างไปจาก XRT Concept มากนัก เหลือแค่ภายในที่ยังไม่มีการเปิดเผย น่าเสียดายว่าภาพล่าสุดไม่มีการจับภายในห้องโดยสารเช่นกัน แต่จากภาพดังกล่าว พบว่ามีการปกปิดคอนโซลหน้าไว้อย่างมิดชิดพอสมควรครับ ทางด้านขุมพลังหลักของ All New Triton ยังคงเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล ตามการรายงานของสื่อต่างประเทศจะเป็นดีเซลพิกัดเดิม คือ 2,400 ซีซี พัฒนาจากเครื่องยนต์รหัส 4N15 เป็น 4N16 ปรับปรุงชิ้นส่วนภายในให้ได้พละกำลังที่ดีขึ้น ซึ่งเดิมจะมีแรงม้า 181 ตัว 430 นิวตันเมตรสำหรับแรงบิด น่าติดตามว่าตัวเลขจากเครื่องยนต์เวอร์ชันล่าสุดใน All New Triton จะโดดเด่นเหนือคู่แข่งได้มากน้อยเพียงใด โดยมี Toyota Hilux 2.8 ที่ให้แรงม้ามากถึง 204 ตัว และ Ford Ranger 2.0 Bi-Turbo 210 แรงม้า ทั้งคู่มีแรงบิดมากถึง 500 นิวตันเมตร นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มจะเปิดตัวเวอร์ชันไฮบริด รวมถึงพลังงานไฟฟ้า BEV ตามแผนที่ Mitsubishi เคยประกาศออกมาก่อนหน้านี้ เราจะเกาะติดและอัปเดตโมเดลนี้อย่างใกล้ชิด กดติดตามช่องเราไว้ได้เลยนะครับ